นักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือสสสร่วมกับธนาคารจิตอาสาและภาคีเครือข่ายสุขภาวะทางปัญญาเปิดตัวแคมเปญทุกปัญหาดีขึ้นได้ด้วยการฟังนายแพทย์พงเทพวงวัชราภัยบูรณผู้จัดการกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือสสสกล่าวว่าสสสสารพลังภาคีเคร,รือข่ายสุขภาวะทางปัญญา กำหนดให้เดือนพฤศจิกายนของทุกปีเป็นเดือนแห่งการฟังแห่งชาติเกิดขึ้นครั้งแรกของประเทศไทยเมื่อปี2567ที่ผ่านมาเพื่อกระตุ้นให้คนในสังคมได้เห็นถึงความสำคัญของการรับฟังซึ่งเป็นพื้นฐานในการสร้างความสัมพันธ์ต่อกัน โดยมีพื้นที่การรับฟังเกิดขึ้นทั้งหมด91แห่งทั่วประเทศซึ่งมีประชาชนเข้ารับบริการรับฟังกับจิตอาสา2,298คนเข้าถึงสื่อการเรียนรู้สร้างทักษะการฟัง1.7ล้านคนจากความสำเร็จที่เกิดขึ้นและในปี2568สสสจึงเดินหน้าจัดต่อเนื่องเป็นปีที่2กับแนวคิดทุกปัญหาดีขึ้นได้ด้วยการฟัง และร่วมกับธนาคารจิตอาสาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลายัยจัดทำผลสำรวจความเหงาสำหรับบริบทของสังคมไทยในกลุ่มประชาชนอายุ18 75ปีครั้งแรกของไทยซึ่งผลสำรวจพบว่าคนไทยมีความเหงาสูงสุดถึง83เปอร์เซโดยแยกความเหงามากที่สุด 18%ความเหงาปานกลาง65%สาเสาเหตุจากการขาดกิจกรรมสร้างความสัมพันธ์เชื่อมโยงทั้งทางจิตใจและสังคมกลุ่มที่มีความเสี่ยงเหงามากที่สุดคือคนที่พักอาศัยอยู่ตามลำพังคนที่พักอาศัยในเขตเมืองและคนที่มีปัญหาสุขภาพเมื่อวิเคราะห์ตามกลุ่มอาชีพพบว่าพนักงานออฟฟิศมีความเหงาสูงที่สุดเราพบว่าการรับฟังเนี่ยนะครับ สามารถจะช่วยเยียวยาปัญหาต่างๆของคนรอบข้างได้เพราะว่าการรับฟังเป็นการที่สามารถที่จะบอกว่าเราให้เกียรติเราเห็นคุณค่าของคนที่อยู่ตรงหน้านะครับซึ่งจะช่วยให้เขารู้สึกว่าสิ่งที่เขารู้สึกว่าเขาโดดเดี่ยวเขาอ้างว้างเขาเหงานะครับมันจะได้รับการรับฟังนะครับ ซึ่งมีข้อมูลนะครับจากการวิจัยนะครับที่พบว่าทางมหวาวิทยาลัยจุฬาเนี่ยก็ได้มีข้อมูลนะครับที่ศึกษาโดยอาจารย์สมบุญเนี่ยว่าคนไทยเนี่ยนะครับมีความเหงาถึง83โดยแบ่งเป็นเหงามาก18เหงาปานกลาง65ซึ่งตรงนี้นะครับ ออกเลยว่าความเหงาเนี้ยไม่ได้เลือกเพศไม่ได้เลือกการศึกษาไม่ได้เลือกอายุนะครับทุกเพศทุกวัยเหงาได้หมดเลยครับครับผมคิดว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นจุดเริ่มต้นนะครับหมายามว่าเราต้องฝึกทักษะหลายอย่างการใช้ชีวิตของคนเนี้นะครับให้คนรับข้างมีความสุขเนี่ยมันมีหลายทักษะครับแต่อยากให้เริ่มด้วยทักษะการรับฟังครับราเป็นทักษะของการให้เกียรติ การที่เห็นคนข้าของคนรอบข้างเพราะว่าการไม่รับฟังเนี่ยคือการบอกว่าคุณไม่ดีพอไม่เก่งพอไม่เจ๋งพอฉันไม่อยากฟังคุณแต่พอเริ่มรับฟังแล้วนะครับทุกๆอย่างก็จะเริ่มดีขึ้นครับและยังต้องมีทักษะอีกหลายอย่างครับทักษะในการอยู่กับคนรอบข้างทักษะการควบคุมอารมณ์ทักษะการที่จะรับรู้ถึงสภาพจิตใจเขาและถ้าเราสามารถช่วยเขาได้มีทักษะของการเป็นโคชิ่งทักษะเคาน์เซลลิ่งครับ การรับฟังและการตั้งคำถามอย่างเหมาะสมนะครับทักษะของการเป็น mentoring ก็คือสามารถที่จะให้กำลังใจให้คำชี้นำให้แก่เขาได้นะครับมีทักษะอีกหลายอย่างครับที่ผมคิดว่าถ้าเกิดว่าเราได้เรียนรู้มากขึ้นนะครับจะทำให้สังคมเชื่อมโยงกันมากขึ้นโซเชียลคอนเน t i ชันนะครับก็ดีขึ้นก็จะทำให้ความเหงาในสังคมไทยมากขึ้นครับอยากให้เริ่มจาก เดือนแห่งการรับฟังนี้ก่อนเลยครับ ทั้งนี้ปัญหาความเหงานับเป็นสาเหตุที่นำไปสู่ปัญหาทางสุขภาพใจเช่นโรคซึมเศรา้าภาวะวิตกกังวลและความเครียดสะสมกระทบโดยตรงต่อสุขภาพซึ่งในเดือนแห่งการฟังแห่งชาติครั้งนี้สสสส่งเสริมให้ประชาชนมีศักยภาพและสามารถในการบริหารจัดการความรู้สึกเหงาผ่านการเรียนรู้ทักษะการฟังด้วยตนเองรวมถึงสนับสนุนให้ทุกองค์กรรวมสร้างพื้นที่รับฟังเชื่อมโยงความสัมพันธ์ของคน ในสังคมพร้อมกับเป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนให้เกิดสังคมสุขภาวะที่เกื้อกูลกัน